มีเจ้
สวัสดีครับ
อยากสุดท้ายแล้ว
อุ้ยแม่ โอเคไหม ข้าวอยู่ไหนแม่ กินแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกี่ทุ่มแล้วตอนเนี้ยสามทุ่มอุ้ย
เราต้องการสิ่งนี้
ไอ้
มาต้อง
ไอ้ ยายาดมยาอมยาหม่องต้องเข้าแล้วนะคะ เดิน
เออ
เดินบนเวทีเยอะจัด
แม่เอาวิกมาโชว์ เอาวิกมาโชว์ น้องไม่น่ารักตรงไหนอ่ะ น้องไม่น่ารัก โอ๊ย ทิ้งน้องแบบไม่เหลือเยื่อใย โอ้ยวันนี้แม่ทำดีมากหนูชอบมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยมีแต่คนเชียร์มีมีดีมากเลยอ่ะ
โอ้ยอย่าอย่าลืมเชียร์แม่ด้วยนะคะ
อ่า
พูดทิ้งวิกอย่างไร้เยื่อใย เออ
ไม่ไม่แล้วแล้วฉันใส่วิกตรงเนี้ย
เออ เออ
แล้วใส่วิกใส่วิกตรงนี้ขึ้นด้วย
แม่เอาดีโลคีเมียมาก มะเร็งระยะสุดท้ายเด้อจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่เก่งมากขอบคุณค่ะนี่โอ้ยอย่าดมมาเอาออกเลยไหมอ่ะ
โอ้ เออ
โอ้ยแสงอยู่แล้ว ขอบคุณค่ะสามารถไฟลุกไม่ได้เดี๋ยวต้องย้อนดูมีมีส่งส่ง
ตามมาไปลูก
recap มีมีมาให้หน่อยสิอยากเห็น
ตอนนี้หนูชอบทรงผม ขึ้นรถ
ค่ะโอเค